ตอนนี้สมัครกันขี้แตกขี้แดนอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับเกินละ9,000ได้ละเบี้ยเลี้ยงตงหาก็หมื่นกว่าบาทประมาณ1 2ื่นคราวนี้ให้เต็มเตมเลยหมื่น้านะสวัสดีการพร้อมนะหุ้นส่วนคิดว่าปัญหาเรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารคนจะแห่สมัครทหารน้อยหรือมากลองพิจารณาอยู่จริงๆแล้วหลักเกณฑ์คือเรื่องของผลตอบแทนผลตอบแทนคือเรื่องอะไรหลักนี้เรียกว่าสมประโยชน์ คนที่เป็นอาหารก็ได้นะฮะพ่อแม่ก็ได้สวัสดิการพ่อแม่ได้อะไรเรื่องของสวัสดิการไงนะฮะไอ้พวกต่อต้านก็จะอ้าปากค้างเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทศศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นทางการเมืองแหละซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับของพรรคการเมืองเจ้าเดิมต่อต้านการรัฐประหารนะฮะต่อต้านการเกณฑ์ทหารไปเคลื่อนไหวในขณะที่มีการเกณฑ์ทหารไปรณรงค์นะครับให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ไปอยู่ในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่ก,บบกร,ระวกบวนการสังเคราะห์กันนี่จึงเป็นสิ่งเดียวที่ผมยืนยันว่าพรรคก้าวไกลต่างจากพรรคอื่นๆแน่นอนแล้วถ้าพี่น้องถามบอกเอา้าถ้าอาจารย์ทากันอย่างนี้ปุ๊บแล้ววันนี้เขามายึดอํานาจอีกทำผมรับประกันครับตอนผมตั้งพรรคอนาคตใหม่มาก็คุยกับพี่น้องที่มาเป็นสสกันแล้ววันนี้หลายคนก็ไปอยู่ก้าวไกล ถ้ามันมีลัาสานเกิดขึ้นข้างหน้าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันทุกๆเกิดมีกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะพี่น้องจะเห็นผู้แทนรัษฎรของพรรคก้าวไกลไปยืนต่อต้านรัฐประหาร ให้เปครับเป็เป้เปครับอย่าทครับครับอย่รเครับให้เาไปคราอะไรเาครับเครับสิ่งที่เราเห็นนะก็มีพรรคการเมืองอยู่พรรคเดียวครก้าวไกลก็มาต่อต้านเรียกร้อง ที่จะให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารอาจารย์เฉลิมชัยก็บอกว่าเขาเองก็ส่งลูกให้ไปเป็นทหารเพราะต้องการให้ลูกมีระเบียบวิน,นัยโดยส่วนใหญ่คนก็ไปสมัครทหารนะมากกว่าการเข้าสู่กระบวนการเกณฑ์ทหารแต่วิธีการแก้เรื่องของเกณฑ์ทหารเรื่องการสมัครใจง่ายมากง่ายนิดเดียว คนใจแแฮ่เขาเป็นทาหารเต็ไมไปหมดเลยถ้าเข้าใจเชิงงานสังเคราะห์นิดเดียวอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเรื่องผลตอบแทนนะไม่ยากเลยนะจะมาเถียงกันทําไมเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหาร,าหารตั้งผลตอบแทนเลยนะว่าใครเป็นทหารเกณฑ์หรือใครเป็นทหารเหมือนตำพลตตารวจเริ่มต้นสตาร์ทการเป็นทหารเนี่ย ได้รับอัตรางเงินเดือนทันที15,000บาทสำหรับพลทหารไม่รวมดอกเบี้ยขอไปฮะไม่รวมเบี้ยเลี้ยงนะฮะคุณส่วนลองคิดดูฮะถ้ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์บอกว่าโตเคตกลงเลิกเกณฑ์ทหารและให้ผลตอบแทนกับทหารทั้งสิ้นจำนวน15,000บาทให้เกณฑ์ทหารต่อไปก็ได้บอกต่อไปนะครับให้เงิน อาหารที่เริ่มต้นเข้าประจำการตั้งแต่พลทหารเริ่มต้นสตราร์ทอัตรางเงินเดือน1,500 0บาทคุณส่วนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สมัครกันขี้แตกขี้แตนอัตราค่าแรงขั้นตำ่ำนะครับเืินละ9,000ได้ละเบี้ยเลี้ยงต่างหาก็หมื่นกว่าบาทประมาณ1,200 0คราวนี้ให้เต็มๆเลย1,500 0นะสวัสดีการพร้อม นะหุ้นส่วนคิดว่าปัญหาเรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารคนจะแห่สมัครทหารน้อยหรือมากลองพิจารณาอยู่จริงๆแล้วหลักเกณฑ์คือเรื่องของผลตอบแทนผลตอบแทนคือเรื่องอะไรหลักนี้เรียกว่าสมประโยชน์คนที่เป็นทหารก็ได้นะฮะพ่อแม่ก็ได้สวัสดิการพ่อแม่ได้อะไรเรื่องของสวัสดิการไงนะฮนะไอ้พวกต่อต้านก็จะอ้าปากค้างเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ พักอีราชันปวงราชชาวไทยพักอีราชันฟ้าคอยหมู่ใยายแผ่นดินเทนทาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำผดพผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คนฟ้าพาวานจนผ่านพ้นโพยภัยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศละวน ชการที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนาันฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟ้าไพ่ไม่เคยไว้วันวว่นฟ้าทรงผูกพันไพ่ฟ้าชาวไทย ฟ่าทรงสูขใจเธอไร่มเย็นแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญา พ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไว้วันวฟ้าทรงผูกพันไ่ฟ้าชาวไทยฟ้าทรงสุขใจถ้าไทายร่มเย็น Kick.